มามามาพี่น้องกินข้าวปลา ขัวหนูขัวหนู นี่แหละอาหาร อันนี้กิน แล้วก็มีเอาไว้ไปกินอยู่เพื่อนเนี่ยย่างไว้ แซ่บ แซ่บแซ่บ
แซ่บๆจุ่มแซ่บหก
ขัวหนูขัวหนูแซ่บแซ่บ อยู่เขาจุดตัวชัน คำยังไงโหลด กินย่อมได้มันบุไรเลย กินหัวตะไคร่ก็ได้ อืม จะไปวางใส่บอนขั้นข้อเด้อ
โอ้
ข้าวเปื้อน อืมมันแดงขึ้นลายเหรอ
ว้า มันไปใส่ใช้มันนะ มันไปกินเลย ให้ดู
แต่เขาบังกัน
กินแดงเที่ยว เขาว่าเขาก็หมักไงฮะ ผักกิน กินรถ
คมกับยัก
มันเป็นยัง แล้วแต่อื่น
มัน
กับลาบกับก่อยสบาย โอ้ผัก
เขาเลยที่มาจังโม
ยังก็
เขาเลยที่มาจังโม
เอา จากอัน <coughs> มาเพื่อนเตรียมมาเลย เป็นเรื่องค่าปวดเขา แม่นกว่า
เขา
เวลาน้อย
มันนั่งมันนั่งหิวป้าตัวนี้ สอบ รถต้องปวด เดี๋ยวพ่อ อันนั้นเนาะ จะมากิน ส่วนกัน ดูไป
อิ่มเรียบร้อย
ครับอันนี้ ทุทุเลย